มาแต่งเคสใหม่กันค่ะ อันนี้ปันก็ตัดต่อรูปแฟนให้สูงเท่าๆปันนะคะ แล้วก็มาเติมหมวกด้านบนให้มันเนียนๆเนาะ เสร็จแล้วก็ใส่ภาพเข้าไปใน Griptok เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Griptok ของแบรนด์ปันเองนะ แล้วปันก็จะมา die-cut รูปน้องหมาของปันนะคะ แล้วก็แปะกาวเพื่อไปแปะบนสติกเกอร์ปันอีกทีค่ะ พอสติกเกอร์ปันลอกออกไม่มีคราบกาวนะคะ อันนี้ปันก็จะแปะ Griptok ลงไป แล้วก็มาเริ่มตกแต่งเคสกันค่ะ สติกเกอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นสติกเกอร์ของแบรนด์ปันทั้งหมดเลยนะคะ สองลายนี้ก็จะเป็นลายออกใหม่ค่ะ ปันก็จะแปะตกแต่งรกๆเลยนะคะ เพราะว่าปันแบบอยากได้แบบรกๆนะ ปันชอบรกๆ สติกเกอร์2ลายใหม่ของแบรนด์ปันนะคะ ก็จะมีสีที่ติดทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ลอกออกไม่มีคราบกาวค่ะ และที่สำคัญคือกันน้ำนะ แล้วเคสอันนี้คือปันแปะสนุกมากทุกคนแบบแปะเยอะมาก เป็นสติกเกอร์แผ่นเล็กๆ2ใบนะคะ ที่แปะเท่าไหร่ก็ยังเหลือ คุ้มมากๆเลยนะคะ ถ้าสังเกตเนี่ยพื้นที่ไหนว่างๆเนี่ยปันก็จะเอาดอกไม้สีขาวอันเล็กๆนะคะ มาแปะให้มันเต็มเลยนะ ปันก็พยายามไม่ให้มันเหลือพื้นที่ว่างเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยปันตั้งใจว่าจะมาใช้เป็นเคสใสนะ มันก็น่าจะสวยไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เคสสีเหลืองแบบนี้เนี่ย มันก็จะดูแบบมีสีสันเต็มๆ มันก็จะแบบน่ารักไปอีกแบบเหมือนกัน แล้วปันก็แปะใกล้เต็มแล้วนะคะ ทุกคน ชอบมาก ส่วนสุดท้าย ตรงนี้ เสร็จเรียบร้อย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันด้วยนะ